มอสเตอร่า
기다려봐. 나 성당이랑 올리브 지금 성당 물어볼게.
อืม
빨간 거, 노란 거, 하얀 거. 여기도 10,000원.
แป๊บเดียวต้นไม้จะหมดแล้วนะครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้ ต้นไม้ก็จะเข้ามาอีกนะครับผม พรุ่งนี้น่าจะมาเยอะประมาณสัก 7 คันนะครับ อาทิตย์หนึ่งมาตั้งหลายรอบหลายคันนะครับผม ต้นไม้มาส่งแทบจะทุกวันเลยเนาะนะครับ วันละ 2 รอบ 2 รอบนะครับ ถ้ามาคำนวณแล้วก็วันละ 2 คันนะครับ 2 คันรถเนาะ รถหกล้อนะครับ มาส่งต้นไม้ ขายดีมากนะครับผม แป๊บเดียวก็หมด แป๊บเดียวก็หมดเนาะ เนี่ยไม้ดอกนะครับ ไม้ดอก ไม้ราคาหลักร้อยนะครับ 190 ถึง 1,000 นะครับผม 1,000 2,000 ก็มีนะครับ ไม้ไซส์ใหญ่ๆ ก็อย่างเช่น อะไรนะ กลางด่างหรือไทรใบสักนะครับผม ไม้กระถางใหญ่ๆ ก็มีนะครับ ไซส์ราคา 1,500 ราคา 900 1,000 ขึ้นไปนะครับ ก็เยอะแยะ เมื่อวานฝนตกนะครับ วันนี้ก็คนก็เลยมาวันนี้เนาะ วันนี้ก็บรรยากาศดีนะครับ แดดส่องดี คนก็มาเที่ยวเยอะ เมื่อวานก็เดินทางลำบากนะครับ ฝนตกหนักเมื่อวาน คนก็น้อย ถือว่าไม่น้อยนะเมื่อวานนะครับ เพื่อนๆก็ลองเข้าดูนะครับ คลิปของวันเสาร์เมื่อวานเนาะ คนก็เยอะเหมือนเดิม ลุงเกษตรอัปเดตให้ดูนะครับผม ความสนใจนะครับ ความนิยมชมชอบของต่างประเทศนะครับผม ให้ความสนใจกับไม้ประดับนะครับ ไม้ดอกไม้ประดับนะครับ เป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับ ลุงเกษตรก็เลยนำเสนอคลิปแบบให้ชมบรรยากาศเนาะ ในการซื้อนะครับ ในการซื้อขายต้นไม้นะครับ ในต่างประเทศนะครับ มีความสำคัญและก็นิยมขนาดไหน เขาให้ความสำคัญมากนะครับ ถ้าวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับ ลูกค้ายังเยอะ แล้ววันเสาร์วันอาทิตย์นะหนักนะครับ หนักเป็น 2 เท่าเลย นี่ก็คือความสนใจนะครับ ในไม้ดอกไม้ประดับไม้ใบนะครับผม ในต่างประเทศนั้นก็ไม่น้อยกว่าไทยนะครับ น่าจะไม่น้อยหน้ากว่าไทยแล้วครับผม นี่ก็คือสวนเรานะครับ มีไม้ดอกไม้ประดับนะครับ มีหลากหลายให้เลือกนะครับ สดๆใหม่ๆนะครับ ของเข้ามาทุกวันนะครับ เนี่ยก็จะประมาณนี้ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งทิลแลนเซียนะครับ ฝั่งทิลแลนเซียก็ขายดี แล้วก็สวนป่าเรานะครับ จะเป็นที่นั่งพักผ่อนหย่อนใจนะครับ ไว้ถ่ายรูปนะครับผม ไว้จากเลือกซื้อเลือกหาต้นไม้เสร็จนะครับ ก็ไปนั่งถ่ายรูปได้นะครับ เราจะมีจุดสถานที่นะครับ นั่งถ่ายรูปนะครับ ในสวนป่าเรานะครับ ร่มรื่นนะครับ ก็คือไม่มีนะครับ ที่เกาหลีใต้ไม่มีนะครับ ที่นี่ที่เดียวนะครับ โจอินโฟเรียนะครับผม พี่ๆเพื่อนนะครับ สามารถเข้าดูนะครับ ช่องเกษตรใต้ฟ้าเดียวกันได้นะครับ อัปเดตกันเป็นประจำนะครับผม ทุกๆ แทบจะทุกวันเนาะนะครับ ลุงเกษตรอัปเดตนะครับผม ถ้าว่างก็วันไหนนะครับ ก็จะปลีกเวลานะครับ มาถ่ายให้พี่ๆเพื่อนได้ดูได้ชมกันนะครับ ก็ไม่ได้ถ่ายแบบเน้นต้นไม้เท่าไหร่นะครับ แต่หนุ่มเกษตรจะเน้นไปในทางที่ให้ดูให้ชมบรรยากาศนะครับ ให้ ภายในสวนเรานะครับ ในการซื้อขายต้นไม้นะครับ ให้ดูบรรยากาศชาวเกาหลีเขาซื้อไม้ประดับเรานะครับ ผมเขาว่าเขาให้ความสำคัญหรือเขาให้ความสนใจ นะครับ กับไม้ ประดับ ไม้ฟอกอากาศนะครับ มากขนาดไหนเนาะเฮ้ยทำไมมะละกอเขาเหี่ยว น้ำแห้งแน่ๆเลย แคคตัสก็หมดแล้วนะครับ ผมเดี๋ยวพรุ่งนี้คงโดนจัดหนักแน่ๆนะครับพรุ่งนี้คง มาหลายรอบแน่ๆเลยนะครับ เตรียมกำลัง นะครับวอร์มร่างกายไว้รอเลย แคคตัสเราหมดแล้วนะครับ เหลือนิดเดียวเอง นี่ก็คือสวนป่าเรานะครับ ก็พาคนชรานะครับ ผมคนสูงอายุ นะครับ พาพ่อพาแม่มานะคะ ก็พามานั่งพักผ่อนหย่อนใจนะครับ มา รับ บรรยากาศนะครับ ผม จากธรรมชาติเนาะก็คือ ธรรมชาติมากนะครับ ในสวนเรานะครับ รวมมาครับพันไม้หลากหลายชนิดเลยนะครับ เฟิร์นเขากวางเฟิร์นหูช้างนะครับ สารพัดอย่างเลย ประมาณนี้ที่พักผ่อนหย่อนใจเราเนาะ นะครับหนุ่มเกษตรก็อัปเดตให้ดูให้ชมประมาณนี้นะครับ ผม ไม่ได้เจาะจงนะครับ ก็คือไม่ได้เจาะจงต้นไม้เท่าไหร่นะครับ ก็คืออัปเดต นะครับ การซื้อขายไม้นะครับ ผม ให้ชมบรรยากาศลูกค้านะครับ ภายในร้าน ที่ถ่ายรูป ของทินเซียเรา มาดู White Princess ที่สวนเรา นั่นก็จะเป็นอโลคาเซีย เนื้อเยื่อเรา พวก White Princess นะครับ ตอนนี้ราคาที่ไทยเนาะหนุ่มเกษตรเข้าไปดูในการ ซื้อขายหรือว่าเข้าไปดูในกลุ่มไลฟ์สดนะครับ ขายต้นไม้เนาะหนุ่มเกษตรก็เข้าไปดูนะครับ เข้าไปดูราคา ที่ไทยก็ แล้วแต่ความสวยเนาะนะครับถ้าสวยๆด่างๆ ประมาณนี้นะครับ ผมก็3 4 5 พัน 6,000นะครับ ที่เกาหลีราคาก็ยังไม่ตกเนาะไม่ว่าจะเป็น Pink Princess นะครับ หรือ White Princess นะครับ ก็ราคายังดีเหมือนเดิมนะครับ ราคายังเท่าเดิม ที่สวนเราขาย กระถางละ70,000 วอน นะครับ ตกไป 2,000นะครับพันกว่า 2,000ประมาณนี้ นะครับ ต่อกระถางหนึ่งกระถาง6 นิ้ว7 นิ้ว นะครับ กระถางใหญ่ๆนะครับ กระถาง7 นิ้วประมาณนั้นแหละ ก็เยอะมากนะครับ ผมตอนนี้ยังไม่ตกเทรนนะที่เกาหลีก็ ราคายังไม่ลงนะครับ Pink Princess แล้วก็ White Princess นะครับ ผม ก็ราคาเท่าเดิม เพราะว่าเชื่อว่าอนาคตนะครับ ไม้อนาคตไม้สายลุ้นนะครับผม อย่าง Pink Princess เนี่ยลุ้นมากนะครับ ว่าจะด่างชมพูนะครับ ใบไหนใบไหนเนาะนะครับ คนเลี้ยงนะครับ ก็น่าจะรู้เนาะว่ามันเลี้ยงไม้ชนิดนี้แล้วมันมีความสุขในการลุ้นนะครับ ในการลุ้นความด่างนะครับ ไม้แต่ละตัวแต่ละชนิดก็ความสวยงามนะครับ แตกต่างกัน ยิ่งเราตัดเท่าไหร่นะครับ ยิ่งจะความแปลกใหม่นะครับ ยิ่งจะมาเรื่อยๆนะไม้ด่าง เยอะหญ้าเยอะนะครับหญ้ามากับ peat moss เพราะสวนเราใช้เน้น peat moss เป็นหลัก หญ้าเยอะ เดี๋ยวให้ดูความด่างนะครับ เนี่ยเราก็จะด่างประมาณนี้ ถ้าประมาณนี้ที่สวนก็ จะตั้งเป็นแม่เนาะ เนี่ย ด่างสวยมากนะครับ เนี่ยถ้าที่ไทยก็ 5,000น่าจะไม่ขาดเนาะนะครับ ขั้นต่ำนะ5,000 4,500หรือ5,000ประมาณนี้นะครับ กระถาง7 นิ้ว 6-7 นิ้วประมาณนี้แหละ บางตัวออกชมพูก็มีนะครับ โอ้โหตัวนี้สวยมากเลย ด่างมาก เนี่ยครับ สวยจริงๆ อันนี้ในบรรดาแม่พันธุ์นะครับ พอโตหน่อยหนุ่มเสือก็ตัด แล้วก็ตัดนะครับ ตัดทิ้งไว้เยอะแล้วแหละ มันจะมีบาร์เบิลมีบาร์เบิลมี อะไรบ้างอะหลายนะครับหลายไม่รู้ว่าจะพูดยังไงเนาะนะครับไอตัวด่างๆเนี่ย ด่างที่สวย เป็นพิเศษเลย เนี่ย โอ้ยทำไมอ่ะ ดูนะครับ สวยมาก เดี๋ยวตัวที่สวย หนุ่มเศษ ตัดนะครับ ตัดอบไว้ หลาย40น่าจะได้เนาะ40 50 60ต้นน่าจะไม่ต่ำกว่านั้น นะครับ ตอนนี้เราก็ยังกำลังขยายเพราะว่าต่างชาตินะครับ เขามาซื้อเยอะเหมือนกันนะครับเหมาไปเยอะเหมือนกัน แล้วก็ชาวไทยเราตั้งแต่ปีที่แล้วเนาะนะครับ คนไทยเราก็มาเอาไปเยอะเหมือนกัน White Princess แล้วก็ Pink Princess นะครับ ดูความด่างเขา ด่างสวยมาก นะครับมีไม่ค่อยมากเท่าไหร่หรอก อยู่ในร่มลำไรนะครับ รดน้ำก็ดูสภาพดินเอานะครับทำให้ดินโปร่งนะครับมะพร้าวสับเยอะๆให้ดินโปร่งนะครับฟิโล ทุกๆชนิดนะ แดดลำไร 60-70% นะครับผมจะสวย นะครับ การรดน้ำก็ อย่าให้ชื้นจนเกินไปเนาะดูหน้าดินเอานะครับผมถ้าแห้งก็ลดถ้าไม่แห้งก็ไม่ต้องลดประมาณนี้นะครับผม นี่ออกชมพูเลย ดูอะเซลานี่เรา ก็ ดูแลยากนะครับอะซิลินี่เป็นไม้ที่ดูแลยากดูแลยากมากๆ เนี่ยเพิ่งฟื้นตัวนะครับผม เพิ่งฟื้นตัวมา ดูแลยากยากมาก ก็มี FC ทักถามนะครับเข้ามาการเลี้ยงดูไงลุงเกษตรบอกเลยนะแนะนำเลยนะครับผมเนี่ยให้อยู่ในร่มประมาณนี้ ไม่ต้องให้โดนแดด แบบจัดนะครับผมเอาให้แบบ เนี่ยเอาให้แบบบางๆนะครับโดนแสงแดดบางๆอ่อนๆดีที่สุดนะครับอย่าไปรดน้ำบ่อย นะครับผมอย่าให้แฉะจนเกินไปนะครับสามารถเช็คหน้าดินได้เหมือนกันนะครับทำให้ดินโปร่งนะครับผมทำให้ดินโปร่ง ย้อนเข้าไปดูนะครับการผสมดินปลูกหนุ่มเกษตรได้นะครับผม พูดคร่าวๆก็คือ ส่วนผสมเนาะก็คือจะมีอะไรอะ หินภูเขาไฟ ทรายหยาบๆนิดนึงแล้วก็พิษมอสเพอร์ไลท์ นะครับมะพร้าวสับ นะครับ กะเอานะครับกะให้โปร่งๆนะครับใส่ทรายหยาบๆลงเข้าไปด้วย เนี่ย เริ่มฟื้นตัวใหม่แล้วนะครับเนี่ย ความสวยของ ราคาแพงมากนะครับผม 7-8 หมื่นเนาะ นะครับเป็นเงินไทยก็1,000-2,000ขึ้น3กระถาง3 นิ้วนะครับ นี่ก็จะเป็นบรรดาซิงโกเนียมเรา ก็จะหน้าตาแบบนี้ลุงเสือก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับผมเรื่องชื่อเขา แล้วก็มีดาบเงินเรา นะครับ ในทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็จะเป็นพวกในบรรดาเนื้อเยื่อเรานะครับผมอะโลโกเซีย อันนี้ก็จะเป็นขาด่าง นะครับผมก็จะเป็นบอนสี บอนสีก็นะครับสรุปแล้วนะครับ การดูแลนะครับ ก็ประสบความสำเร็จนะครับในครั้งแรกเนาะที่เราดูแลที่เราปลูกเลี้ยงนะครับบอนสีก็ สามารถนะครับ นำไปขาย นะครับใกล้จะหมดแล้วแหละนะครับที่ว่าเราสั่งมาจากประเทศจีน นะครับก็จะเป็น บอนสี นะครับแล้วก็ซินโกเนียมชนิดต่างๆ โอ้เยอะย่าเยอะมาก วันนี้ลูกค้าเยอะนะครับไม่รู้จะทำอะไรรอ standby นะครับรอปลูกให้กับลูกค้าลูกค้าคนไหนที่จะให้ หนุ่มเกษตรปลูกนะครับจะให้ทีมงานเราปลูกนะครับก็ต้องคิดค่าปลูก นะครับประมาณหรือประมาณ200หรือ200ประมาณนี้นะค่าปลูกแล้วก็ พวกหินพวกอะไรก็เซตให้เขาไปนะครับผมตกแต่งความสวยงาม เนี่ยถ้าลูกค้าคนไหนเขาปลูกไม่เป็นเราก็นะครับไปปลูกให้เขาบริการนะครับ ตัวนี้ก็สวย จะประมาณนี้นะครับผม น่าเยอะ เนี่ยมะละกอ นะครับกระถางเล็กๆเนี่ยกระถางเล็กเนี่ยกระถางละ70,000แล้วเนาะเดี๋ยวหนุ่มเกษตรจะอัปเดตนะครับราคานะครับผม มะละกอทองนี่ นะครับราคาเท่าไหร่เนาะ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับอย่าลืมตามไปดูกันนะครับเดี๋ยวจะดูอัปเดต ราคาพวกมะละกอไม่รู้ว่าที่ไทยราคาเท่าไหร่เนาะนะครับพวกฟิโลใบมะละกอทองเนี่ย นะครับแต่ที่นี่นะครับแพงมาก นะครับเพราะว่าไม้หายากนะครับผมไม้หายากในเกาหลีนะครับที่ไทยอาจจะหาง่ายอย่างเงี้ยนะครับผมความแตกต่างต่างกัน นี่ซิงโกเนียมนะครับจะเป็นออกออมชมพู โตแล้วนะครับผม เอาออกมาไว้ด้านนอกแล้ว โอเค เดี๋ยวไปปลูกบอนสีให้หมดก่อนนะครับเหลือนิดเดียว ดูลูกค้านะครับ <laughs> ยุ่งเหยิงกันเลยนะครับแผนก ขายนะครับแผนกคิดตังค์เนี่ยโอ้โห นะครับ เหนื่อยนะครับผมวันวันหนึ่งอะลูกค้าเยอะ มอนสเตอร่านะครับก็ขายดีต้นเล็กๆนะครับ ขายดีเหมือนกันเติม 2-3 รอบแล้วนะครับผม ช่วงนี้แดด ร่มลมตก นะครับผมก็ ลูกค้าก็เหมือนเดิมนะครับผมสถานการณ์ช่วงนี้ก็ เยอะเหมือนเดิมนะครับผม โอเคนะครับผมหนุ่มเกษตร F อัปเดตนะอัปเดตให้ดูนะครับ ให้ชมบรรยากาศในการซื้อขายไม้ประดับนะครับ ไม้ใบไม้ดอกนะครับ ในสวน ดอกไม้ในเกาหลีใต้นะครับ ผมให้ดูนะครับความ สนใจนะครับในการซื้อหาต้นไม้ไปเลี้ยงนะครับ ผม ไม่ใช่ว่าจะอยู่ที่ไทยนะครับ อยู่ต่างประเทศนะครับ ก็ ให้ชมนะครับบรรยากาศนะครับ ประมาณนี้เนาะ ให้ดูนะครับความ สนใจนะครับของ ชาวเกาหลีนะครับ ให้ความสำคัญมากนะครับ เกี่ยวกับไม้ประดับ นะครับ ผม ช่วงนี้ก็จะเข้าหน้าร้อนแล้วนะครับ ผมเวลาก็ตอนนี้ก็4:09นะครับโอเคก็อัปเดตกัน ให้ดูแล้วนะครับ ผมโอเคครับผมสวัสดีครับ